อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ แอดไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดตามล่าบักเดมอุสมานเดมเบเล่กับน้องชายสุดที่ love ผมด้านหลังนะวันนี้อาจจะมาแปลกๆหน่อยนะพอดีว่าย้ายมาอยู่บ้านที่ศรีสะเกษนะครับมาวันนี้เราจะมาเปิดตามล่ากันนะครับก็คือผมเปิดไปแล้วรอบนึงนะครับมันไม่ออกนะ ก็เหลือห้าสิบสี่ตัว ใครเปิดออกได้แปะตามเงื่อนไขคนละ กี่ทีดี
ห้า
ห้าทีสมมุติว่าเปิดเดมออกห้าทีแต่ว่าวิตินยาใครเปิดวิตินยาออกโดนห้าทีเหมือนกันดีกว่าโดนนะคนเปิดออกโดนนะเพราะพี่ไม่อยากได้วิตินยา
โอเค
ลั่น เองเองก่อนไหมหรือพี่ก่อน
ได้หมด
อ่ะเองก่อนแล้วกัน
ได้
น้องเลิฟขอทีเดียวพอกูไม่อยากเจ็บหนัก อุสมานเดมเบเล่ ออกสองสยองขวัญไป เก้าร้อยทองแรก
ลั่น
หุยหุยได้เลยเฮ้ยเดมสวย
เอ้ยอาแปะอาแปะ
ดีน้องดีดีอ๋อแพ้เลยแพ้เลยแพ้เลยกูไม่เหมา เออเหลืออยู่เออได้เออ เออพี่ย่ามีร่างเก่าแล้วครับไม่เอาแล้ว เปิดไปเออ เจ้าไป กูไม่เหมา กูยอมโดนแปะต้องกูต้องกูน้องลั่นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ลั่นเลย ลั่นเลยลั่นพี่ ลั่นพี่เลยน้องกูบ้าแล้วกูข้าง โอ้โห กูข้าง กูได้แล้ว กูดีใจ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ กูข้าง กูดีใจ เคไม่เหมานะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายคลิปแค่หนึ่งนาที